โซเชียลถูกใจงานแต่งปั๊บ ใบเตย หรูเรียบง่ายแถมยังลดขยะอีกด้วย แม้งานจะจบไปแล้วแต่หลายๆคนยังไม่มูฟออน เพราะงานนี้โลกออนไลน์ต่างมีกระแสชื่นชมการจัดงานของทั้งคู่ ที่ดูเรียบง่ายและหรูหรา ดูแพงเท่านั้นยังไม่พอ ยังดูไม่เยอะไม่รุงรัง ไม่มีดอกไม้ให้เปลือง เป็นการลดขยะช่วยธรรมชาติอีกด้วย ดูมินิมอล น่ารักสุดๆ ซึ่งหลักๆเลย จะใช้จอ แอล อี ดี เป็นหลัก ซึ่งทำให้งานดูเก๋ไปอีกแบบอีกด้วยล่ะค่ะถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ